กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่กับผมนะ One Piece ลิขสิทธิ์แท้ใหม่ล่าสุดเปิดแล้วนะครับผมก็มาสอนวิธีสมัครนะสำหรับบิวบิวนะ เอ้ยบิลลี่บิลลี่นะครับผม <laughs> ก็ก่อนไปเล่นเกมนะก่อนไปดูสมัครนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะครับผม แล้วก็มาดูวิธีการสมัครนะหลังจากโหลดเสร็จทุกอย่างเสร็จสิ้นหมดแล้วนะ อันดับแรกนะครับผมใช้ดูนี้ก่อนนะ อันดับแรกให้เพื่อนๆไปโหลด แอปนี้มานะผม เดี๋ยวนะ แอปนี้ครับผม App Store คือ App Store นะโหลดธรรมดานะส่วนAPK ธรรมดาก็คือ APK ก็เลือก 64 บิตอันนี้นะครับผมมันจะมี HD HD ไม่ใช่นะ Apple ก็เหมือนกันนะไม่ใช่นะครับผม ให้โหลดที่ App Store เป็นอันนี้นะขวามือ เดี๋ยวจะเห็นไหม ผมดูก่อนนะ เอาไม่เห็นวะ โทษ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  เอาไม่ขึ้นวะ เอ๊ะ งงฮะ ขึ้นแล้วนะผม หาตั้งนาน นี่ฮะ มันจะขึ้นหน้านี้ เอาใหม่นะเอาใหม่ตะกี้มันไม่ขึ้นขอโทษทีนะฮะ ก็คือ Apple ก็คือ Apple อันบนนะฮะ Android ก็คือ Android บนแต่ Android ต้องเลือก 64 บิตนะเพราะว่าเราจะโหลดในโปรแกรมจำลองส่วนมือถือก็ปกติเลยนะก็สแกนไปเลยนะผมเนี่ยตรงนี้นะผม มือถือก็สแกนตรงนี้ไปเลยโปรแกรมจำลองก็อันบนนะ64 บิต App Store คืออันนี้อย่าไปเอา Android HD กับApple HD อะไรเงี้ยไม่ต้องนะ PC ก็ไม่ต้อง มือถือก็คือสแกน QR code เลย อันนี้ก็คือ 64 บิต แล้ววิธีไปสมัครบิลิบิลินะก็ไปดูใน YouTube นะง่ายมากมีรหัสของประเทศเราแล้วเนาะ เวลาส่งเลขไปก็ไม่ต้องส่งเลข0ไปหรือบางทีก็ลองดูนะฮะส่งทั้งเลข0ด้วยนะครับผม ประมาณนั้นนะ พอโหลดแอปมาแล้วเสร็จปุ๊บ เราไปสมัคร Bilibili มี ID อยู่แล้วใช่ไหมส่วนผมมีอยู่แล้วอันเก่านานแล้วนะฮะ ผมก็ไม่เป็นไรส่วนคนที่ยังไม่สมัครไปสมัครก่อนนะฮะแล้วก็มาโหลดแอปตรงนี้เสร็จปุ๊บนะฮะ โหลดแอปเสร็จมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ นี่ แล้วก็ กรอกนู่นกรอกนี่ครับให้เรียบร้อยนะฮะกรอกนู่นกรอกนี่ให้เรียบร้อยมันจะถามแล้วอายุเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย แล้วก็ตอบไป อายุเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ประมาณนั้นตอบทุกอย่างเสร็จปุ๊บ แล้วก็ใส่ชื่อจีนนะฮะ ชื่อจีนของเกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะผมนะ อันนี้อาจจะลงคลิปหลังจากที่ผม stream แล้วนะเพราะว่าผมต้องรีบ stream ก่อนนะแล้วก็ค่อยลงคลิปทีหลังนะผมเนาะ ใครเห็นคลิปก็สมัครตามได้ ฟังดีๆนะฟังคลิปดีๆนะอย่ามาถามผมใต้คลิปเพราะถามมาผมตอบไปท่านก็ไม่รู้นะพยายามทำตามขั้นตอนที่ผมบอกนะ1สมัคร ID บิลิบิลิก่อนนะ2นะ คือสมัครก็คือมีวิธี YouTube ทำให้เต็มเนี่ยไปทำตามเขาได้เลยแล้วก็2คือโหลดแอปลิงก์ที่ผมให้มาเนี่ยโหลดมาเสร็จปุ๊บ ตอบคำถามอายุเท่าไหร่ อะไรยังไงเนี่ย สองฉากเท่านั้นแหละ แล้วก็โหลด ก็เหมือนแท็บ CN เนี่ยแล้วก็จะเอาชื่อเกมภาษาจีนวางไปแล้วก็ดาวน์โหลดเลยครับผมพอดาวน์โหลดเสร็จมาปุ๊บก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนี่ย นี่ก็ติ๊กถูกตรงนี้ด้วยแล้วก็กดตรงนี้ เห็นไหม มันจะขึ้นบิลลิบิลลิเนี่ยเพราะอย่างอื่นมันสมัครยากมากเนี่ย ใครสมัครอย่างอื่นได้ก็สุดยอดแล้วอะ ก็กดติ๊กถูกตรงนี้ไปนะแล้วก็กดตรงนี้ เดี๋ยวนะ น่าจะใช่นะ อันนี้คือวิธีอื่นในการเข้าสู่ระบบแต่ไม่ต้องนะแล้วอันนี้ ปึ๊บ นี่ แค่นี้เองเนี่ย ไม่ใช่เราจะต้องอันนี้คือส่งเบอร์โทรนะอันนี้ไม่ต้องนะเพราะเราสมัครแล้วอ่ะ เออใช่ ถูกต้องแล้ว เดี๋ยวนะ ผมก็ลืมอ่ะ ตามจริงไม่ต้องนะ กดตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้องนะครับอันนี้เป็นของแผ่นดินใหญ่เห็นขวามือบนไหมตรงลูกศรเหลืองๆผมชี้ รหัสผ่านเข้าสู่ระบบ เราจะไม่เลือกใส่กรอกตรงนี้นะเราจะเลือกตรงนี้ขวามือ นี่ที่เราสมัครไว้นะฮะ กดติ๊กถูกตรงนี้ด้วย อันนี้ก็จะใส่ อันนี้ก็จะใส่ รหัสหมายเลขโทรศัพท์เราหรืออีเมลที่เราสมัครไปอันนี้อะไรเนาะอันล่างก็จะเป็นรหัสผ่านนะฮะของผมก็มีรหัสของผมแล้วก็ใส่รหัสไป นะฮะแค่นี้เองก็ลงทะเบียนได้แล้วนะ ผมขอปิดจอไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะพลาด ทำตามคลิปนี้ก็ได้แล้วนะฮะ ปิดจอแล้วผมก็จะใส่รหัสของผมนะ ใครสมัครเบอร์โทรอะไรก็จำไว้นะ รหัสผ่านก็จดไว้ด้วยนะ เดี๋ยวนะ รหัสผ่านยังลืม เดี๋ยว ประมาณนี้นะครับผม ใส่เสร็จแล้วก็ กด ตกลงนะครับผม ชมพูขวามือ แค่นี้ก็เข้าเกมได้แล้ว เรียบร้อย เชื่อมต่อเรียบร้อยนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวปิดจออยู่นะผม นี่ครับผมเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่รหัสที่เรา เบอร์โทรอะไรนะฮะ หรือว่าอีเมลอะไรนะฮะ แล้วก็อันล่างก็เป็นรหัสผ่าน พอใส่มาแล้วปุ๊บมันก็จะดำๆปุ๊บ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  รอมันสักครู่นะฮะมันกำลังโหลดอยู่ นี่เสร็จแล้วนะครับผม อ้าว อ๋อมันต้องรอพรุ่งนี้หรือเปล่าเกมยังไม่เปิดนะฮะ นี่แค่นี้ก็เข้าได้แล้ว ก็รอเกมเปิดนะครับ นี่มันจะบอกเลยว่าเปิดวันที่1 4 โมงเช้า 4 โมงเช้าบ้าน น่าจะเป็น3 โมงเช้าบ้านเขานะครับผมประมาณนั้น น่าจะเป็นเดี๋ยวเราเล่น Street Fighter รอก็ได้ถ้ามัน4 โมงเช้าจริงๆแต่ผมเดาเอานะว่า มันน่าจะ3 โมงเช้าเพราะว่าจีนน่าจะเร็วกว่าเรา ชั่วโมงหนึ่งนะประมาณนี้ เนาะ เดาเอาประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ดูคลิปให้ละเอียดนะครับผมจะไม่ตอบคำถามอะไรเพิ่มนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม